ศิริราชเกิดมาไม่ได้เพื่อชาวศิริราชเลยนะครับศิริราชเกิดมาเพื่อมอบสิ่งที่ตัวเองมีประโยชน์ก่อเกิดคุณค่าให้กับสังคมตลอดมา Proud to be Siriraj Orthopaedics วันนั้นนะครับทำให้ผม proud to be doctor ภาคภูมิในความเป็นหมอนะครับระหว่างที่เราเรียนเรารู้สึกว่าเราจะจบแล้ว เราเรียนมานักศึกษาแพทย์เรียนหกปีเนี่ยเราเรียนมาถึงปีที่ห้าแล้วว่าเราอยากช่วยศิริราชในการระดมทุนเพิ่ม ให้กับอาคารสยามินทร์เนี่ย ให้เกิดความสำเร็จเราจะเป็นส่วนหนึ่งเราอยากเป็นส่วนหนึ่งเกิดโครงการ นักศึกษาแพทย์วิ่งเฉลิมพระเกียรติ เชียงใหม่ศิริราชปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แรงยังมีไม่มากเลยซ้ำแต่มีหัวใจที่อยากจะทำให้สำเร็จถนนทุกตารางนิ้วทุกตารางเมตรที่เราวิ่งผ่านไป เราเห็นศรัทธาของประชาชนต่อศิริราชมันฝังลึกถึงเราโอ้โหศรัทธาเหล่านี้มันมากมายมหาศาลเสียงกึกก้องในหัวใจเราเมื่อสามสิบปีแล้ว ดังต่อมาจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ นสพ.กีรติก็เปลี่ยนเป็นอาจารย์กีรติไปแล้วศิริราชกำลังจะสร้างอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษารัชกาลที่เก้าได้เป็นอาคารสุดท้ายที่พระองค์พระราชทานนามให้จัดทำกิจกรรมวิ่ง หนึ่งล้านห้าแสนเก้า เชียงใหม่มาศิริราชอีกเช่นกัน เขาได้เรียนรู้ว่าพลังศรัทธาที่สังคมมอบให้ มีคุณค่ายิ่งใหญ่เพียงใดเราก็ร่วมวิ่งร่วมทำกิจกรรมกับเขานะครับ แต่คนเลยในบทบาทเราเป็นผู้ควบคุมกำกับดูแล ให้โครงการให้ประสบความสำเร็จและเมื่อประสบความสำเร็จเราก็อิ่มหัวใจอีกแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้อิ่มหัวใจที่เราเห็นผลผลิตอีกหลายสิบชีวิตที่เขาจะ มีเสียงที่กึกก้องในหัวใจเขาเหมือนเรา เกิดขึ้นอีกแล้วมันไม่ได้อิ่มเอมเพียงตัวเราละมันอิ่มเอมที่เราเห็นเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นเริ่ม เรียนรู้ที่จะรู้ ถึงคุณค่าของพลังของ สังคมที่มอบให้ Proud to be ศิริราชดูเหมือนจะทนงในสถาบันคำว่าศิริราชเนี่ยนะครับมีไว้เพื่อประชาชน มีไว้เพื่อสังคมมีไว้เพื่อ โลกใบนี้และผมก็เชื่อมั่นว่าเมื่อถึงจุดนั้น ทุกๆคนก็จะภาคภูมิไปด้วยกันทั้งหมดนะครับ